Oh no! Oh no!
อ้าว
No! No!
อยู่นี่อยู่นี่
Hey! I no!
เน่าเหี้ยเน่า สดถ่ายที่ถ่ายต่อ
เห็นมึงเล่นกู Oh no! Yeah, around me!
กูอยากจะพูดเลย
Around me!
เฮ้ยไปเล่นปิงปองกันเลยไป
จีปิงปอง
มาได้เลยครับ
มาชื่อเมย์ถ่ายปิงปองมาชื่อเจ
เฮ้ย
อะไร
ปิงปองโหดอยู่
No.
No. นี่ครับ น้องเจมส์อ้อมน้อยครับ
A fan for the fade flow.
Fuck you.
Fade, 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 fine.
เราตกแล้วมึง
นี่ครับ ถ่ายทำครับ
โอเคว้าว.